เอาละครับ ก็มาต่อกันที่ part ห้าเลยนะครับ คือ game Limbo นะครับผม โอ้ย เอ้ย ตกใจนะครับ ดึงสลักครับผม อ๋อ ถ้าดึงสลับ มันจะวนกลับนะครับ คำถามคือขึ้นบนหรือลงล่าง เฮ้ย ไอสัตว์ ไล่กูลงมาที่เดิมเพื่อ อ๋อ ทางนี้มันก็มี โหเพิ่งเก็ตนะเนี่ย นะครับ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยชุบ อ่า แล้วยังไงอะเนี่ย อ๋อ การดึงสลักมีผลนะครับ เราต้องหาจังหวะดีๆครับ เฮ้ย ฮึบ ฮึบ อ่า ต่อไปนะครับ เฮ้ย ชุบ เอ้า อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบ อ๋อ นะฮะ นี่เพิ่งเก็ตนะเนี่ย อ่ะ เรามาไปกันต่อเลยนะครับผม ป้าบ เฮ้ยยา อืม นะครับผม เริ่มฉลาดอะไรขึ้นมานิดนึงแล้ว นะครับ ขึ้นไป จากนั้นเราก็ รีบไปดึงป้าบนะครับ แล้วบันไดก็จะขึ้นเลยนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เอาใหม่ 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 เฮ้ย เร็วเร็วเร็ว เอาละ มา ป้าบ เราพร้อมแล้ว เฮ้ยชุบ ไป ไอ้ย่า ผ่านได้ ต่อไปครับ เราจะดึงสลักตรงนี้ครับ ฮูโยฮู เฮ้ย อือหือ อือหือ เดี๋ยวนะ โอ้โห อ่าอ่าอ่าต้องกะด้วย อือหือ นะครับ เพิ่ง เพิ่งจะดีใจอันเมื่อกี้นี่ เอาละครับเราก็ไปกันเลย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอือหือเกือบนะครับจากนั้นก็ดึงสลักนะครับ ตอนนี้จะเข้าสู่ความมืดแล้วครับผม สิ่งที่เราจะต้องคือ Limbo มันก้มไม่ได้แน่นอนครับ ต้องกระโดดหลบอย่างเดียวแล้วโอ้โห แอบหลอนนิดนึงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ครับวิ่งตามไฟดีที่สุดครับ เฮ้ย เฮ้ย เกือบครับ เฮ้ยทำไมมันเร็วขึ้นวะ ไม่ อือหือ กูกูฉลาดละ อันดับแรกนะครับ ลงพื้นธรรมดานี้ก่อนครับ เพราะเนื่องจากรถไฟจำเป็นมากครับ เร็ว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 ไม่ไม่เอ้ยอ้อเออ นะครับเราต้องกะเวลาด้วยนะ อืม ก็เข้าใจสร้างเนาะ ยังยังยังไม่ทันไม่ทันเอาใหม่ เร็ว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 ไม่ไม่ไม่เออเออเออ อืมนะครับ คนเล่นเกมนี้ต้องใจเย็นนะครับ เอ้ยยัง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  อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันไหลมาก่อน เราต้องสร้างทฤษฎีใหม่ครับ เฮ้ย ไอ้เหี้ย อุ้ยโทษครับ เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ เอาละ จังหวะนี้นะครับ อ่านะครับจากนั้น ได้ โอ้ อีกแล้วเหรอ อ่าเอาละครับ สิ่งที่เราจะต้องทำคือตอนนี้เขาให้เราทำอะไรไม่รู้ ไอ้เหี้ยกูไม่เห็น เฮ้ยบันได เฮ้ยไม่ถึงอ้าวไม่โอ้ยา ยา โอ้ อ้อ นอ โอเค เพิ่งเห็นบันไดแค่นั้นเองเดี๋ยวก่อนเอาใหม่นะครับเอาใหม่ โอ้ เฮ้ยชึบ นะครับ เป้าหมายของเราคือบันไดนะ ปึ๊บนะฮะ รอดไปได้ ยังไงครับมาไกลๆตอนนี้ไม่เห็นข้างล่างครับเราเห็นละ แล้วเราก็ได้กล่องมาครับ กล่องนี้ไว้ทำอะไรเหรอ ก็ก็น่าจะไว้กันไฟฟ้าข้างล่างนะครับ เฮ้ย มึงเลิกแกว่งสักทีไหม อ่า โอเค ไปต่อได้สบายครับผม อ๋อ นี่เป็นด่านเลเซอร์นะครับ เท่าที่จำได้ก็คือ ถ้าเราโดนเลเซอร์เราก็ตายนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออะไรวะ ไม่เห็นให้กูทำอะไรเลย เฮ้ย ให้กูทำอะไรเนี่ย เฮ้ย สวิตช์อะไรไม่มีเลยเหรอ นี่มันต้องมีดิ เอ้ย อ๋อ อ๋อ มัน มันสแกน โอ้โห โห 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 เฮ้ย โอ้ ไอสัตว์ โอ้โห พ่อมึงตาย โอ้ย โทษครับ <laughs> โอ้ย นะครับ จังหวะนี้ แน่นอนครับ เราให้มันยิงไปก่อนครับ แล้วกูจะหลบไงอ่ะ อ๋อ รู้ละ รู้ละ คุณเกียร์ครับ อ๋อ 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 สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ให้ปืนข้างบนนะครับ มันทำลายปืนอันข้างล่างครับ อ่า แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ หมดหน้าที่เราครับ จากนั้นเราก็ผ่านไปอย่างสบายครับ อืม นะครับ โอ้ ตรงนี้ค่อนข้าง ค่อนข้างนะครับ ที่จะยากพอสมควร ซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่าทำยังไงนะครับ อ๋อ เป็น เป็นแรง เป็นปุ่มแรงโน้มถ่วงนะครับ อ้าวแล้วทำไมกูไม่ลอยอ่ะไอ้สัตว์ อ๋ออ๋ออ๋อ เก็ตละเก็ตละเอาใหม่เอาใหม่ นะครับ จากนั้นครับเราก็รอแรงโน้มถ่วงหมดครับ นะครับเราก็ดันขึ้นไป นี่ เฮ้ยชึบเฮ้ยอ๋อนะครับ ไปต่อไปต่อตื้อ อ่ะแล้วยังไง อ๋อเอาบันไดลงนะครับ ใช้วิธีเดิมครับ ก็คือดัน นะฮะ หลังจากนั้น ไปอย่างรวดเร็วครับเพื่อไปเอากล่อง ที่เราดันมาตอนแรกนะครับ นี่ฮะ นะครับดึงมา อ่า ถามว่าจะขึ้นไปข้างบนยังไงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับเราต้องให้ถ่วงน้ำหนักอีกรอบนึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทันปะวะ ให้เราไปยืนบนกล่องนะครับแล้วเราก็จะลอย เฮ้ยนี่ครับ ไอ้ยา ฟุกสัตว์ นะครับ จบไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ